ครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องทับมาออนทัวร์ออนไลน์นะครับ ในจุดตรงนี้นะผมก็ยังอยู่ในเขตของอำเภอเชียงคานนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางสำหรับ ไว้ปั่นจักรยานนะฮะ แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ ส่วนด้านบนนู้นนะครับ จะเป็นส่วนของทหารนะครับ จะอยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับ ซึ่งด้านล่างตรงนี้นะฮะก็จะมีเรือ ที่เป็นเรือแพอยู่นะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของทหารกันนะครับ ในจุดตรงนี้ทำไว้สวยนะครับ ซึ่งเป็นอุโมงค์ลอดสำหรับ ไว้ถ่ายรูป เนี่ยนะครับ วันนี้ผมมีโปรแกรมที่จะไปถ่ายที่สกายวอล์กนะครับ แต่พอดีที่สกายวอล์กนะฮะวันนี้เขาปิดนะครับ ในสำหรับวันนี้เป็นวันที่ ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับ ซึ่งทำให้สกายวอล์กไม่สามารถเปิดทำงานได้นะครับ ก็เลยวันนี้เขาเลยต้องปิดไปนะครับ วันนี้ผมเลยว่างๆนะฮะเลยถือโอกาสมา เดินชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็ มาเก็บภาพบรรยากาศ มาให้ได้ชมกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ อุโมงค์นะครับ ซึ่งก็ทำไว้ให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะ เพื่อ ไว้ถ่ายรูปกันนะครับ ความสวยงามของสถานที่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ส่วนด้านไกลๆไปตรงนู้นนะฮะจะเป็นของสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ คือฝนตกตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับฝนยังไม่หยุดนะครับ นี่นะเลยวันนี้เลย มาเก็บภาพบรรยากาศในเขตของ อำเภอเชียงคานเนี่ยนะครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้นะครับถ้าใครไม่ได้ ปั่นจักรยานมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาไม่ถึงกันนะครับ เนี่ยนะจักรยานที่ผม เอาของโรงแรมมานะครับ คือโรงแรมที่ผมพักนะเขาให้นักท่องเที่ยว ใช้ได้นะครับ ใครที่สนใจจะ ใช้บริการของโรงแรมนี้นะครับนี่นะเบอร์โทรศัพท์อยู่นี่นะครับ นี่นะ เบอร์โทรศัพท์ของโรงแรมนะครับ เชียงคาน เฮือนฮักนะครับซอย12นะครับ นี่นะเดี๋ยวไปต่อนะครับ ระยะทางก็ประมาณสัก50 เมตรนะครับ ซึ่ง เป็นจุดที่ไม่ไกลนะครับ เป็นอุโมงค์อย่างดีเลยนะครับ สำหรับคนที่ ชอบถ่ายรูปแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับ เนี่ยนะ เฉพาะจักรยานเท่านั้นนะครับห้ามรถทุกชนิดนะครับ นี่นะ เป็นเส้นทางที่เขาทำไว้สวยนะครับ นี่นะ ก็ในเส้นทางตรงนี้นะ ถ้าไปเรื่อยๆนี้นะจะไปออกแก่งคุดคู้นะครับ แก่งคุดคู้ก็ห่างจากนี่ประมาณสัก3 โลนะครับ เนี่ยนะครับ คือช่วงนี้ก็บรรยากาศก็ จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็นฝนนะครับ ฝนตกตลอดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มรสุมเข้านะครับ นี่นะครับ ก็ ฟังไปยาวๆไปตรงนู้นนะฮะจะเป็นแก่งคุดคู้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะมืดหรือเปล่านะครับ นี่นะแม่น้ำโขงนะครับ วันนี้แม่น้ำโขงก็ไหลแรงอยู่นะครับ ค่อนข้างจะขุ่นทีเดียวนะครับ รู้สึกว่าจะขึ้นมาเยอะทีเดียวนะฮะนี่นะครับ รู้สึกแม่น้ำโขงจะขึ้นมาเยอะเลยนะครับ โอเคนะนี่ก็ จุดเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับ คนที่จะมาปั่นจักรยานแล้วก็จะ ไปจุดถ่ายรูปกันด้วยนะครับ นะ โอเคฮะคงประมาณนี้นะครับ